สวัสดีครับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวครับวันนี้จะมารีวิวรถยนต์ Honda Mobilio เป็นรถยนต์ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับ เรามาดูเครื่องยนต์ก่อนเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ Honda i-VTEC หนึ่งพันห้าร้อยซีซีนะครับมีระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเครื่องใหม่ๆเลย กระจังหน้าโครเมียมไฟ หน้าโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกคู่หน้าสเกิร์ตแต่งรอบคันนะฮะล้อแม็ก Honda แท้นะครับยางมิชลินทั้งสี่ล้อนะครับขอบสิบห้านิ้วฟิล์มกรองแสงรอบคันมือเปิดประตูโครเมียมสเกิร์ตแต่งรอบคันเสาอากาศ shark fin นะฮะเป็นรถยนต์ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งนะครับใหม่ๆนะครับเป็นตัว อาร์ เอส นะฮะ Honda Mobilio นะครับกับโปรโมชั่นลูกค้านะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เอาไปเลยนะครับราคา สามแสน นิดๆนะฮะ ใครสนใจติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สามผมเสี่ยโต้งฟรีดาวน์ยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีติดแบล็คลิสต์ก็ออกได้นะฮะเพียงมีเงินดาวน์นะครับเข้ามาคุยกันได้เลยนะครับเรามาดูภายในกันนะฮะภายในก็สวยนะครับ เบาะสีครีมนะฮะกุญแจรีโมทพับเก็บได้ครับ นี่ครับ เข้ามาภายในฮะ เสียบกุญแจเข้าไปนะครับสตาร์ทเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์แบ็กคู่นะครับนี่ครับแอร์แบ็กคู่ ฮะพวงมาลัย multifunction นะครับเกียร์ออโต้เครื่องเล่น touch screen เจ็ดนิ้วนะครับพร้อมกับกล้องมองหลังนะฮะ นี่ครับกล้องมองหลังครับชัดเจนเปลี่ยนครับ อ่าเบาะนะครับสีเทานะครับมีทั้งหมดเจ็ดที่นั่งนะฮะมีอยู่สามแถวนะครับ แอร์เพดานเราก็มีนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราพาไปดูรอบๆนะฮะ แถวที่สองนะครับนี่ครับ นี่มีพรมเข้ารูปพับเก็บได้ครับนี่ฮะ เข้าไปแถวที่สามได้ครับนี่ครับ แถวที่สามนะครับนั่งสบายนะฮะ นะครับมีที่วางแก้วนะครับสวยงาม พับได้สองข้างนะครับ อ่าลองเปิดดู นะครับ นี่นะครับที่เก็บสัมภาระนะฮะ หลังก็พับได้ครับ นี่ครับพับได้ฮะ พับยาวทั้งหมดเลยก็ได้นะฮะ ใครสนใจรถยนต์ดีๆรถยนต์ที่สวยนะครับรถยนต์ เอส ยู วี นะครับกับ Honda Mobilio นะครับเครื่องยนต์ i-VTEC ตัว อาร์ เอส นะครับติดต่อเข้ามาเลยครับศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สามนะฮะ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สามนะครับผมเสี่ยโต้งฟรีดาวนะครับเจ้าของเต็นท์โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีนะฮะราคาต่อรองกันได้นะครับติดแบล็คลิสต์ออกได้จริงนะครับมาคุยกันศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สาม เก้า เก้า สาม ห้า สาม โต้งรถสวยยินดีให้บริการให้คำแนะนำฟรีสวัสดีครับ